EV Repair Shop ศูนย์ซ่อมรถยนต์ไฟฟ้าครบวงจรเชียงใหม่ สวัสดีครับ ถ้าคุณใช้รถยนต์ไฟฟ้า ที่นี่คือที่ที่คุณวางใจได้ เราดูแลรถ EV ของคุณ ด้วยทีมวิศวกรผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ผ่านการอบรมจาก All EV Service พร้อมเครื่องมือมาตรฐานระดับ Professional มั่นใจได้ทั้งคุณภาพ ความปลอดภัย และความละเอียดในทุกขั้นตอน ครบจบทุกบริการที่ EV Repair Shop เชียงใหม่ครับ พวกเรามีหลากหลายไม่ว่าจะเป็นบริการซ่อมกล่อง CDU และ Onboard Charger รวมทั้งฟื้นฟูแบตเตอรี่ เปลี่ยนลูกปืนมอเตอร์ รองรับหลายแบรนด์ NETA MG BYD ORA และอีกหลายรุ่น พร้อมบริการพิเศษ มี CDU สำรองให้ใช้ระหว่างซ่อม ไม่ต้องกังวลว่ารถจะจอดนาน บริการซ่อมและบำรุงรักษารถยนต์ไฟฟ้าทุกระบบ ตั้งแต่งานซ่อมทั่วไป ตรวจเช็คระยะครบวงจร ไปจนถึงการเปลี่ยนของเหลวครบชุด น้ำมันเกียร์ น้ำยาหล่อเย็น และน้ำมันเบรก และบริการยอดนิยม ระบบแอร์รถ EV ล้างคอยล์ฮอตแอร์พร้อมฟลัชชิ่งเต็มระบบ แอร์เย็นฉ่ำ และช่วยระบายความร้อนให้แบตเตอรี่ได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เพราะรถ EV ต้องการการดูแลเฉพาะทาง ให้ EV Repair Shop เชียงใหม่ ดูแลครบทุกระบบ ทั้งด้านไฟฟ้า กลไก และซอฟต์แวร์ สอบถามหรือจองคิวซ่อมได้เลย โทร 097 929 1956 เปิดบริการวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาครับ